รีวิวเครื่องบินบังคับโฟม วัสดุเขาทำจาก โฟมผสมเหมือนยางอะครับ เพื่อกันกระแทกนะ เนี่ยเคาะมันจะรองรับแรงกระแทกได้ดี ราคาอยู่ที่ประมาณ 200 นิดๆ เขาจะแถมรีโมทมาให้ แล้วก็มีใบพัดให้ไว้เป็นอะไหล่2อัน แล้วก็แบตเตอรี่ แล้วก็เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ มีให้เลือกหลายสี มีสีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว ต้องไปเลือกดูเอาเนี่ยตัวแบตเตอรี่มันจะอยู่ในนี้นะครับ สามารถแกะแล้วก็ใส่ ได้ เอาออกมาชาร์จได้ เดี๋ยวจะลอง test บินให้ดูท้ายคลิปนะครับ ก็ใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ไปดูกันได้ เรามาทำความรู้จักรีโมทกันก่อนที่จะไปบินนะ ตัวรีโมทนี่ใช้ถ่าน 3A 3 ก้อนนะครับ อันที่นี้เรามาดูว่าปุ่มแต่ละปุ่มคืออะไร อันนี้คือปุ่มเปิดสวิตช์จอย พอเปิดไฟมันจะขึ้น ส่วนอันนี้ก็คือดันเครื่องบินขึ้น ดึงเครื่องบินลง หมุนเครื่องบินไปทางซ้าย หมุนเครื่องบินไปทางขวา ส่วนอันนี้ก็คือการคุมเครื่องบินไปข้างหน้า กดหน้าลงมันจะพุ่งไปข้างหน้า ดึงถอยหลังมันก็จะดึงถอยหลังมา อันนี้มันก็จะเอียงไปทางซ้าย อันนี้ก็จะเอียงขวา ส่วนปุ่มพวกนี้ผมไม่ได้ใช้เลย ไม่รู้มันทำอะไร ใช้แล้วมันรวน อันนี้ก็คือ สตาร์ทเครื่องอัตโนมัติ แต่พอใช้แล้วมันแรงขึ้นไปชนเพดานเลย ก็แนะนำให้ใช้แค่2อันนี้แหละ ส่วนอันนี้ก็คือปุ่มเล่นท่า พอกดค้างแล้วคุณเอาปุ่มเนี้ย หมุนไปทางขวา มันก็จะตีลังกาไปทางขวา ทางซ้ายมันก็ตีลังกาไปทางซ้าย ขึ้นมันก็ตีลังกาไปข้างหน้า ข้างหลังมันนี่มันก็จะตีลังกาไปข้างหลัง ส่วนอันนี้คือเร่ง speed มี3ระดับ 1 2 3 แล้วก็แล้วแต่กด อันนี้ test การบินนะครับ ขั้นแรกให้เราเปิดเสียบแบตเตอรี่เข้าไปแล้วก็ปิด แล้วก็กดเปิดเครื่อง เปิดเครื่องจะมีไฟ เปิดจอยเพื่อล็อกสัญญาณเนี่ยล็อกแล้วสตาร์ทเครื่อง ใบพัดขึ้นแล้ว จะพยายามบินให้อยู่ในมุมกล้องนะครับ แล้วก็เอาคุมอย่างเงี้ย อันนี้คือหมุน ก็ควบคุมไม่ยาก มันก็ต้องฝึกนิดนึง เหมือนโดรนนะครับ ผมบินต่ำมันก็เลยจะยากหน่อย <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> แบตเตอรี่เขาจะอยู่ได้ประมาณ 10 นาที ถือว่าไม่นานอ่ะ แป๊บหนึ่งบินเล่น ถ้าใครอยากบินสนุกก็ซื้อเพิ่มไว้อีกสัก ก้อนหนึ่ง ต้องฝึกบินครับ มันก็ต้องเล่นสนุก แต่ว่าไม่ต้องกลัวเสียหาย เวลาตกหล่นอะไรมันไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นโฟม ลองซื้อไปเล่นกันดู